จับตากองทุนบำเหน็จบำนาญทั่วโลกให้ดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่อนข้างอ่วมไปไม่น้อยเลย โดยเฉพาะญี่ปุ่นครับที่เป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้ เกิดการขาดทุนครับติดต่อกันในรอบ 20 ปีเป็นครั้งแรกเลยนะครับสำหรับในฝั่งของนอร์เวย์ก็เช่นเดียวกันขาดทุนไปกว่า 160,000 ล้านเหรียญเลยทีเดียว เกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวคิมเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก 6 เดือนข้างหน้าอีก 3 ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้นะครับหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับตะกี้ชวนคุยเรื่องของข่าวข่าวหนึ่งนะครับนั่นคือเกี่ยวกับกองทุน Pension Fund ครับหรือที่เรารู้จักกันดีนะครับในนามของกองทุนบำเหน็จบำนาญนั่นเองนะครับซึ่งจุดประสงค์เนี่ยก็ค่อนข้างตรงตัวอยู่แล้วนะเพราะว่ากองทุนพวกนี้เนี่ยมีเอาไว้นะครับเพื่อให้บรรดาลูกจ้างและนายจ้างเนี่ยมาสมทบเงินทุนในกองทุนอันนี้นะเพื่อจะไปผลิดอกออกผลนะครับและคาดหวังว่าในยามเกษียณของพวกเขาเนี่ยนะก็จะมีเม็ดเงินมาเลี้ยงดูตัวเองนั่นเอง แต่ในปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่ามีความท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะสำหรับกองทุนประเภทนี้นะครับเพราะซึ่งในข่าวล่าสุดเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีเลยนะได้แก่นะครับ Pension Fund ของทางญี่ปุ่นเนี่ยซึ่งเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้นะครับก็เกิดการขาดทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ยในรอบ 20 ปีที่ผ่านมาเลย และซึ่งไม่ใช่ญี่ปุ่นประเทศเดียวนะครับที่กำลังเกิดปัญหาเรื่องของ crisis หรือวิกฤตเกี่ยวกับ pension fund ครับแต่สิ่งนี้กำลังจะเกิดขึ้นไปทั่วโลกเลยนะฮะวิกฤตของกองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยนะครับมันเกิดจากปัจจัยหลาย ๆ อย่างรวมกันนะครับรวมถึงนะการเปลี่ยนแปลงของด้านประชากรด้วยนะครับและก็อัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่ค่อนข้างค่อนไปทางต่ำลงเรื่อยๆลองนึกภาพง่าย ๆ นะครับว่ากองทุนนี้มันเปรียบเสมือนเงินเก็บของประชาชนนะครับทั่วประเทศเลยนะกองทุนเนี่ยจำเป็นต้องไปหาผลตอบแทนนะครับที่ไม่เสี่ยงนะและก็ได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะครับพอมันสะสมมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็เอาเงินไปคืนถูกไหมไปดูแลประชาชนอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเท่านี้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำๆเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับแปลว่าผลตอบแทนของกองทุนนี้มันจะค่อยๆน้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆครับอีกขาหนึ่งครับนั่นคือฝั่งของประชาชนหรือว่าประชากรนั่นเองนะครับประชากรเนี่ยมีทิศทางจะเติบโตน้อยลงไปน้อยลงไป หมายความว่านะครับจะมีคนที่เข้ามาใหม่เข้าสู่ระบบใหม่เนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆ แต่กลับกันครับมีคนที่ต้องให้รัฐดูแลจากกองทุนนี้เพิ่มเติมเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆครับแหมถ้าคิดเล่นๆว่าเงินใหม่เข้ามาน้อยนะครับเงินเก่าทำผลตอบแทนไม่ค่อยได้ และแถมต้องมีรายจ่ายดูแลคนผู้สูงอายุหรือผู้เกษียณเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆด้วยนี่นะครับก็เป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างจะไปไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ครับโดยปกติแล้วนะครับ pension fund หรือกองทุนบำเหน็จบำนาญเกษียณอายุพวกนี้เนี่ยก็จะไปลงทุนในตัวพันธบัตรรัฐบาล ซึ่งเป็นการลงทุนที่ปลอดภัยนะครับพันธบัตรรัฐบาลรัฐบาลก็คงจะไม่เจ๊งหรอกมั้งประเทศคงไม่เจ๊งหรอกมั้งแต่พอวันนี้เนี่ยนะพันธบัตรรัฐบาลทั่วโลกเนี่ยนะครับผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างต่ำนะเช่นอเมริกาก่อนหน้านี้ก็คือถูกมากๆนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องดิ้นรนนะไปลงทุนสิ่งที่เสี่ยงมากขึ้น เพื่อคาดหวังผลตอบแทนที่สูงขึ้น อาจจะเป็น พันธบัตรรัฐบาลประเทศที่ให้ผลตอบแทนสูงนะครับรวมถึงพวกหุ้นด้วยครับก็จริงอยู่นะครับว่าเป็นการเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจว่าแหมมันไม่มีทางเลือกครับว่าโครงสร้างของกองทุนมันบิดเบี้ยวแล้วก็เงินใหม่น้อยเงินเก่าต้องจ่ายเยอะอะไรแบบนี้มันคงไม่รอดถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างครับและถ้าเราย้อนกลับไปดูในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นประเทศที่มีผู้เกษียณอายุนี่เยอะมากๆรวมถึงมีคนแก่เนี่ยเยอะอีกด้วยนะครับจากการรายงานในปี 2023 เนี่ยนะครับคนแก่ในญี่ปุ่นเนี่ยนะที่อายุเกิน 65 ปีขึ้นไปครับมีสัดส่วนอยู่ราวๆ 28.7% นะครับหรือว่าประมาณ 1 ใน 3 นั่นเองนะฮะหมายก็จะเดินในถนนเนี่ยจะเจอคนแก่ที่อายุเกิน 65 1 คนแน่นอนครับและซึ่งสัดส่วนนี้ยังคงเติบโตมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในอนาคตเนี่ยจะมีคนแก่ที่เกิน 60 เนี่ยนะครับสูงถึง 40% ของประเทศเลยครับในขณะที่คนแก่สูงขึ้นนะครับแต่คนทำงานเนี่ยกลับน้อยลงไปเรื่อยๆทำให้ปัญหาเรื่องของ pension fund เนี่ยค่อนข้างระอุหนักกันเลยทีเดียวการที่ประชากรเริ่มตกต่ำไปเรื่อยๆนะทำให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยก็เรียกว่าไม่ได้โตมานานมากแล้วนะครับรวมถึงรัฐบาลเริ่มเล็งเห็นนะว่าเฮ้ยอยู่อย่างนี้เนี่ยไม่รอดนะครับระบบเกษียณอายุญี่ปุ่นต่อไปเนี่ยต้องแย่แน่ๆก็จะมีการที่ออกนโยบายต่างๆนะที่ทำให้ผู้ว่าจ้างเนี่ยครับมีสวัสดิการให้กับทางพนักงานด้วยกล่าวคือว่าให้ผู้จ้างหรือนายจ้างเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการดูแลพนักงานหลังเกษียณเนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองรวมถึงทางประเทศนะครับก็ทำการสนับสนุนนะครับส่งเสริมให้ทางประชาชนเนี่ยมีเงินเก็บมากขึ้นอีกด้วยกล่าวคือถ้าจะหวังภาครัฐอย่างเดียวไม่รอดนะครับคุณต้องช่วยกันทางเอกชนรวมถึงฝั่งของบุคคลประชาชนเองด้วยครับความจริงที่ว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่เชื่อใครได้นะครับแม้กระทั่งรัฐบาลของพวกเราเนี่ยก็คงจะเป็นความจริงครับเพราะว่าถ้าเรามองจริงๆนะครับ pension fund ระบบเกษียณอายุเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาล promise ให้กับเราถูกไหมว่าแบบระบบต้องดูแลคุณในยามเกษียณอะไรบลาๆพวกนี้แต่ถ้าเรามองดู study case นะครับประเทศที่มีประเด็นเรื่องของ pension fund นะเรื่องของระบบเกษียณอายุที่พังทลายเนี่ยก็มีประเทศหนึ่งนั่นคือตัวอาร์เจนตินานั่นเองครับซึ่งปัญหาหนึ่งที่เจอหนักๆก็คือเรื่องของตัวเงินเฟ้อนั่นเองนะครับทำให้สกุลเงินของเขาเนี่ยครับดูอ่อนค่าลงอย่างชัดเจนนะเสียอำนาจในการซื้อครับลองนึกภาพนะครับว่าเงินที่ถูกเก็บอยู่ในระบบเนี่ยนะครับมันสูญเสียมูลค่าไปหมดเลยในขณะที่ค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยสูงขึ้นยับเนี่ยนะครับมันก็ไม่พอจ่ายอยู่แล้วครับซึ่งรัฐบาลอาร์เจนตินาเนี่ยก็พยายามจะแก้ปัญหานะครับโดยการที่เก็บเงินเพิ่มปฏิรูปต่างๆนะแต่ว่าในฝั่งของคนแรงงานนะครับหรือว่าสหภาพแรงงานเนี่ยก็คัดค้านนะครับทำให้ปัญหานี้ยังคงคุกรุ่นแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขก็เรียกว่าพังไปเรียบร้อยแล้วนะครับหากเรามาเปรียบเทียบดูนะครับกองทุนบำเหน็จบำนาญที่ใหญ่ที่สุดในโลกใบนี้เนี่ยก็คือของทางญี่ปุ่นนั่นเองนะครับดูแลทรัพย์สินกว่า 1.7 trillion ดอลลาร์เลยทีเดียวซึ่งกองทุนนี้นะครับลงทุนในทรัพย์สินหลากหลายประเภทนะรวมถึงตราสารทุนในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับพันธบัตรรัฐบาลอะไรก็ลงครับก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าแหมผลตอบแทนมันต่ำไงก็ต้องไปลงทุนในตราสารทุนบ้างครับซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยหลายคนก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าดอกเบี้ยเนี่ยต่ำมหาต่ำทำให้ทางกองทุนของพวกเขาเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนักนะครับซึ่งหากดูความใหญ่ของกองทุนเกษียณอายุนะครับ pension fund ของญี่ปุ่นเนี่ยกินสัดส่วนไปถึง 30% ของ GDP เลยทีเดียว นอกจากเป็นกองที่ใหญ่สุดในโลกแล้วนะครับยังกินสัดส่วนเยอะขนาดนี้เนี่ยหลายคนก็กังวลว่าถ้ามันขาดทุนกันบ่อยๆจะเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับซึ่งข่าวออกมาล่าสุดเนี่ยเรียกว่าไม่ค่อยดีเลยเพราะว่าขาดทุนต่อเนื่อง4ไตรมาสติดแล้วนะครับและเขาไม่เคยขาดทุนยาวนานขนาดนี้มาก่อนในรอบ 20 ปีเลยทีเดียวครับซึ่งช่วง Q3 ที่ผ่านมานะครับขาดทุนไปราวๆ 14,000 ล้านดอลลาร์นะครับก็เรียกว่าไม่ได้เยอะอะไรมากของนอร์เวย์เนี่ยเยอะกว่าเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับหากเรามาเจาะลึกกันจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เขาขาดทุนนะครับมาจากพันธบัตรทั้งนั้นเลยนะโดยพันธบัตรรัฐบาลต่างประเทศเนี่ยนะครับลดลงไปกว่า 5.3% นะครับแล้วก็พันธบัตรในประเทศเนี่ยลดลงไปกว่า 1.7% ครับแต่ว่าทางกองทุนนี้ทำกำไรจากพอร์ตหุ้นในประเทศได้ 3.2% นะครับก็พูดอีกในหนึ่งคือขาดทุนในส่วนที่ความเสี่ยงต่ำอย่างที่พันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละปัจจัยนี้ทำให้ขาดดุลเรื่องของตัวพันธบัตรนะครับนั่นคือการขึ้นดอกเบี้ยของทางสหรัฐอเมริกานั่นเองที่ขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็หนักหน่วงที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้วในโลกใบนี้ครับและรวมถึงตัวเลขเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างสูงอย่างมากนะครับอยู่ที่ประมาณ 4% ครับหากว่าวันนี้เนี่ยเงินเฟ้อสูงขึ้นนะครับรายจ่ายในการที่ต้องมาดูแลคนเฒ่าคนแก่นะฮะหรือว่าผู้เกษียณอายุเนี่ยก็ต้องมากขึ้นด้วยนะก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะต้องขึ้นดอกเบี้ยมากขึ้นกว่านี้หรือไม่นะครับทำให้มูลค่าหุ้นต่างๆนานามันเจ็บมากขึ้นหรือเปล่า และต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่ญี่ปุ่นเจ้าเดียวที่หนักลงแบบนี้นะครับในฝั่งของกองทุนความมั่งคั่งนอร์เวย์ก็โดนเหมือนกันก่อนหน้านี้เราพูดถึงญี่ปุ่นใช่ไหมครับที่ขาดทุนไปประมาณ 10,000 ล้านเหรียญครับแต่ในฝั่งของนอร์เวย์เนี่ยโดนอ่วมหนักนะฮะอยู่ที่ 160,000 ล้านเหรียญเลยนะครับในปี 2022 ที่ผ่านมาก็เพราะกองทุนความมั่งคั่งของเขาเนี่ยนะครับถือครองพวกหุ้นค่อนข้างเยอะครับซึ่งก็ต้องเรียกว่าทุกคนเนี่ยก็โดนความท้าทายในช่วงเศรษฐกิจไม่ดีหรือดอกเบี้ยขาขึ้นหรือแม้กระทั่งการหดตัวของเศรษฐกิจทั้งนั้นนะครับเพราะว่าแม่อยากได้ผลตอบแทนสูงก็ต้องเสี่ยงหน่อยก็เป็นธรรมดาครับส่วนในฝั่งของประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีกองทุนเกษียณอายุเหมือนกันนะที่ใหญ่สุดก็คือกองทุนประกันสังคมครับก็ต้องรอดูว่าเราจะปรับตัวอย่างไรจะได้รับบทเรียนอะไรมาจากพี่ๆมากหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราเองก็จะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเช่นเดียวกันเหมือนกันครับสวัสดีก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและถ้าใครอยากฟังข้อมูลเชิงลึกเนี่ยก็มากดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นครับก็มาสู่คลิปนี้กันดีกว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับในคลิปนี้พูดถึงตัวกองทุนนะครับบำเหน็จบำนาญที่มีปัญหาอยู่ทั่วโลกนะครับเพราะเนื่องจากว่ากองทุนพวกนี้เนี่ยนะครับกำลังประสบปัญหาเรื่องของดอกเบี้ยที่ต่ำต้อยในช่วงก่อนหน้านี้ครับกองทุนบำเหน็จบำนาญตรงนี้เนี่ยก็เป็นกองทุนที่จะมาช่วยเหลือนะครับผู้เกษียณอายุหรือว่าผู้ที่แบบทำงานจนจบแล้วเนี่ยมีเงินเลี้ยงดูตัวเองยามแก่ยามเฒ่าโดยจะมีการเก็บเงินเข้ากองทุนในช่วงที่เขากำลังทำงานอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าพอมีปัญหาหลายปัจจัยทำให้กองทุนพวกนี้กดหัวอย่างหนักหนึ่งก็คือดอกเบี้ยเนี่ยนะครับค่อนข้างต่ำทำให้พวกเขาเนี่ยปกติต้องลงทุนในพวกพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องหาการทุนทางเลือกอื่นๆเพื่อเพิ่มผลตอบแทนให้มากขึ้นอย่างที่สองครับนั่นคือปัญหาของประชากรที่หดตัวนั่นเองนะหมายความว่ามีคนทำงานใหม่ๆค่อนข้างน้อยนะครับมีเงินเข้ามาใหม่ค่อนข้างน้อยในขณะเดียวกันเนี่ยคนเกษียณอายุหรือคนที่ต้องดูแลเนี่ยมันเยอะมากขึ้นเรื่อยๆถ้าพูดถึง mechanism เนี่ยมันเริ่มจะไปต่อไม่ไหวครับเงินใหม่มาน้อยผลตอบแทนต่ำนะครับแล้วก็ต้องจ่ายที่สูงขึ้นอีกด้วยและสิ่งที่นี้กำลังเกิดขึ้นไปในทั่วโลกนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยต้องไปลงทุนในหุ้นที่มีความเสี่ยงที่สูงขึ้นดังนั้นหากเกิดวิกฤตเรื่องของเศรษฐกิจนะครับเกิดวิกฤตเรื่องของดอกเบี้ยขึ้น recession ต่างๆนานาพอหุ้นร่วงทรัพย์สินต่างๆมันร่วงเนี่ยนะครับก็ส่งผลกระทบต่อเงินออมของประชาชนด้วยนั่นเองหากดูในเคสที่ล้มเหลวเนี่ยก็ได้แก่อาร์เจนตินานะครับที่ระบบบำเหน็จบำนาญเนี่ยค่อนข้างจะล้มเลยนะเนื่องจากเงินเฟ้อที่สูงนะครับทำให้ เงินที่มีอยู่เนี่ยมันเสื่อมมูลค่าไปและรายจ่ายเนี่ยที่ดูแลคนก็สูงขึ้นค่าครองชีพต่างมันสูงขึ้นก็เลยรับไม่ไหวนะครับจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขเนี่ยสหภาพแรงงานก็คัดค้านก็ไม่ยอมครับทำให้ระบบไปต่อไม่ได้นั่นเองกลับมาดูที่ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่นมีปัญหาเรื่องของการขาดทุนหลายเดือนติดต่อกันนะครับมูลค่าประมาณ 10,000 ล้านเหรียญซึ่งขาดทุนหลักๆเนี่ยมาจากพันธบัตรรัฐบาลในต่างประเทศนะครับรวมถึงในประเทศของตัวเองด้วยแต่ว่ากำไรมาจากการถือหุ้นครับค่อนข้างแปลกเลยเนื่องจากดอกเบี้ยเนี่ยขาขึ้นในทั่วโลกนะทำให้พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยที่ถูกลดราคาลงมาด้วยโดยเฉพาะของตัวเองด้วยนะครับรวมถึงญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่มีเงินเฟ้อตอนนี้นี่ 4% แล้วนะครับก็เรียกว่าเกินกว่าคาดไปเยอะทำให้ค่าครองชีพของประชาชนเนี่ยสูงขึ้นมากเรื่อยๆนะครับคำถามคือแหมรายจ่ายจะสูงขึ้นไหมดูแลคนแก่มากขึ้นหรือเปล่าประชากรเนี่ยค่อนข้างหดตัวอย่างยิ่งนะครับโดย1ใน3ของประชากรญี่ปุ่นเนี่ยเป็นคนแก่ไปแล้วนะฮะและในอนาคตเนี่ยจะเป็น 40% ของคนทั้งหมดจะเป็นคนแก่เกินอายุ 65 ปีนั่นเองทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยต้องพยายามจัดแจงตัวเองนะครับกำลังผลักดันภาระตรงนี้ในการเกษียณอายุให้กับทางบริษัทเอกชนด้วยว่าให้คุณต้องดูแลลูกน้องของคุณนะรวมถึงให้ประชาชนนะครับมีเงินเก็บของตัวเองไว้ด้วยครับก็เรียกว่าอย่ารอหวังพึ่งแต่รัฐบาลนะครับซึ่งในฝั่งของไทยเราก็มีประกันสังคมเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูว่าแหมมันจะเดินซ้ำรอยญี่ปุ่นหรือไม่นะครับเพราะไทยเราเนี่ยก็จะค่อนข้างประชากรแก่ลงมากๆเหมือนกับญี่ปุ่นเช่นเดียวกันครับวันนี้ก็มีเท่านี้ไงขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก6เดือนข้างหน้าอีก3ปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.